3, 2, 1.
สวัสดีนะครับ พบกับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ กับรายการเด็กดีสวตวันนี้เราจะลงพื้นที่ที่ไหนติดตาม
เอานะคะ ข้อตกลงในกลุ่มนะคะ จะมี 5 ข้อ ข้อที่ 1 ต้องมีการเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง ห้ามขาดเกิน 3 ครั้ง จะมีบทลงโทษนะคะ ตักเตือน ข้อ 2 สมาชิกต้องมีการออมทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 10 บาท
ตอนนี้เราผ่านแล้วนะเพราะถ้าเราอาทิตย์หน้าเราเริ่มเก็บก็ข้อนี้เราผ่านตัวชี้วัดละ
แล้วก็ข้อ 3 เงินของการขายเราจะดึงเข้ากลุ่มเพื่อจะแบ่งปันผลและ ต่อยอด 10% 6 เดือนต่อครั้ง
ปันผล6 เดือนต่อครั้งครับ
ข้อ 4 สมาชิกในกลุ่มห้ามใช้สารเคมี
นังวากรีนเนี่ยมีใบรับรองมาตรฐานหรือ GAP นะครับของกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะทำนะครับมันคือกระบวนการที่สร้างการรับรู้กระบวนการที่จะผลิตเป็นคลังอาหารให้กับชุมชนตำบลหน้าถ้ำนะครับเรามาดูข้อดีของการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับ นะมี คุณภาพไม่มีสารพิษตกค้างเกิดความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคช่วยให้เกษตรกรนะครับผู้ปลูกผักมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นเนื่องจากไม่มีการฉีดพ่นสารเคมีการป้องกันศัตรูพืชทำให้เกษตรนะครับปลอดภัยจากสารพิษเหล่านี้ด้วยนะครับลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรด้าน ค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับลดปริมาณการนำเข้านะครับสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืช เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากการผลิตและมีคุณภาพทำให้สามารถขายผลผลิตได้ราคาสูงขึ้นแล้วก็ลดปริมาณของสารเคมีที่ป้องกันและกรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันนะครับนี่คือผลทางอ้อมของการสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็เจอกันใหม่นะครับในวันเสาร์และอาทิตย์หน้านะครับพิชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ เอานะครับของกลุ่มนังวากรีนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า